กับทุกคนสวัสดีครับ
โอ้อันรุดมือเลย
วันนี้ต้องเป้าไม้ทิ้นจาก เพราะมันอยู่มานานแล้ว จะเป้าไม้เลย ทุกคนทำมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเรา ทอไม้ ให้ยาวเพื่อจะได้ถึง รังของมันนะครับ เพื่อได้ เป้าสะดวกง่ายยิ่งขึ้น ครับ ทุกคนฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อมีคลิปหน้าที่ดีๆจะลงมาให้ดูอีกครั้งนะครับ เรา มาทำกบเพลิง เพื่อจะเป้ารังของมัน
นี่เหล่ากันหมดยาง
เราอย่าเว้นไว้ ต้องเอาไว้เม็ดให้ทิ้นรากไปได้เลย
ยาง ไม่ได้กันเลย
นะครับ ไปลุยกันเลยครับ
ให้จุ่มไปเลยก็ได้เดี๋ยวได้ไปนี่ไปร่างนั้นติดร่างกัน อันเย่งไปปัด อันนั้นรังอยู่ตากินปากอยู่ ไอ้ก้าวตายก้าวตายก้าวตายรู้ตรงนั้นตรงนั้น ก้าวตายรู้ไอ้ก้าวตายรู้อย่าป้ามันค่อยไปอื่น ตรงนั้นนะก่อน ไอ้ก้าวตรงนั้น ไอ้กินข้าวข้างเหล่ากัน แต่มันทีแล้วนะกินข้าวข้างกัน ที่แม่ปนไปเตากันแม่มัน ที่แม่ปนไปเตา กินไปกลางใจร่างนั้นแม่มันป่าน ไม่เดี๋ยวอะไรแบบนี้ อย่าลุ่นไปนั่นเลย นิ่มมัน เชี่ยกลางเบนเลยที่ อยู่กลางเบนเลยที่ กลางเบน ดูตามนั้นจุงเลย ตรงนั้นตุ๊กอย่าตรงนั้นนักเลย ตายแล้ว ตายแล้ว หมดแล้ว ตายแล้วกินยัง
แล้วทำเพื่อจริง
เดี๋ยวขึ้นน้องเลย
โอ้
ได้แล้วได้แล้ว มันกินหยดมาแล้วให้ตัวตายได้เลย ฮะ
อย่างนู้น อย่างนู้น
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อนี่
โอ้ย
ลงกันได้กัน
ตามต้นยางนั้นเอ็นไหม ที่ต้นยางนั้นรู้ตะเออเปลือกโกย
ไอ้เล่นมัน เนี่ยถุมป่าลง
ก็นับเอ็นจากหลังนับกันได้ก็หลัง
นักมัน
ไม่ว่านับก็นับกินจะหลัง
เรียกเกลือ
ที่เกลือกันที่
เรียกเกลือนะ เรียกเป็นเกลือ
ตู้กันไหม
ไม่
ใช่มึงรอดอยู่หัวตู้
ว่าพยายามอย่าตก
หัวแล้วไม่
ว่า